เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกนกลักษณ์ กาติ๊บ วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สำหรับความสำคัญและความเป็นมา เนื่องจากในการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ผ่านมา ดิฉันพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในการเรียน เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 ซึ่งเป็นเนื้อหาใหม่ที่นักเรียนต้องเรียน และเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากสำหรับนักเรียน ซึ่งปัญหาที่พบมีปัญหาดังนี้ 1. ปัญหาด้านบทนิยาม สมบัติ ทฤษฎี และสูตรในการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 2. ปัญหาด้านการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 3. นักเรียนขาดความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียน จากปัญหาดังกล่าวทำให้ครูผู้สอนคิดวิธีในการจัดการเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 ซึ่งเป็นวิธีการสอนที่ครูผู้สอนได้นำมาใช้คือ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐานเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว วิธีการสอนโดยใช้เกม เป็นวิธีที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างสนุกสนาน และท้าทายความสามารถ โดยนักเรียนทำหน้าที่เป็นผู้เล่น ทำให้สามารถรับประสบการณ์โดยตรงได้ การสอนโดยใช้เกมจึงเป็นวิธีการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม 1. เพื่อเปรียบเทียบคะแนนหลังเรียน เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐานกับเกณฑ์คะแนนค่าเฉลี่ยร้อยละ 60 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียน เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐาน ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะการจัดกิจกรรมนะคะ ลักษณะของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน จะทำเป็นกิจกรรมกลุ่ม โดยมีการแบ่งผู้เรียนออกเป็นกลุ่ม แบบคละความสามารถ กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง กลุ่มอ่อน โดยพิจารณาจากคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในบทก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ 1 ขั้นสำรวจความรู้ ครูผู้สอนทบทวนการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 แบบต่างๆ ให้กับผู้เรียน ขั้นที่ 2 ขั้นอธิบายกิจกรรม ครูผู้สอนบอกชื่อเกมแก่นักเรียน โดยเกมที่ใช้คือเกมโดมิโนในการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 แบ่งผู้เรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 8 คน โดยคละตามระดับความสามารถ นักเรียนเก่ง ปานกลาง และอ่อน แจกโดมิโนและใบงานให้แก่ผู้เรียนแต่ละกลุ่ม และอธิบายในการเล่นให้กับผู้เรียน โดยให้แต่ละกลุ่มเรียงโดมิโนให้อย่างถูกต้อง ขั้นที่ 3 ขั้นเล่นเกม จัดสถานที่สำหรับการเล่นเกมให้อยู่ในสภาพที่เอื้อต่อการเล่น ให้ผู้เรียนเล่นเกม และครูผู้สอนควบคุมกติกาให้เป็นไปตามขั้นตอน ระหว่างทำกิจกรรม ครูผู้สอนสังเกตพฤติกรรมการเล่นของผู้เรียนได้อย่างใกล้ชิด เพื่อนำไปใช้ในการอภิปรายหลังการเล่นต่อไป ขั้นที่ 4 ขั้นเสนอความคิดเห็น ครูผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอความคิดเห็นหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 5 ขั้นอภิปรายหลังการเล่นและสรุปผล ครูผู้สอนตั้งประเด็นการอภิปราย และสรุปผลร่วมกันกับนักเรียน ต่อไปเป็นตัวอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐาน และนี่เป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดรายบุคคลที่ให้นักเรียนทำหลังจากกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยแจกให้นักเรียนทำเป็นการบ้านและให้ส่งในชั่วโมงถัดไป สำหรับหน้านี้เป็นตัวอย่างแบบประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐาน ซึ่งทำเป็นแบบ Google Form และส่งลิงก์ให้กับนักเรียนประเมิน ผลการจัดกิจกรรม จากการกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐาน ได้ผลคะแนนของนักเรียนดังตารางดังแนบต่อไปนี้ ผลความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 โดยใช้เกมเป็นฐาน ได้ผลความพึงพอใจดังตารางต่อไปนี้ ค่ะ ต่อไปคือสรุปผลในการทำกิจกรรม 1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังการเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองโดยใช้เกมเป็นฐานมีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 15.9 ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 79.5 สูงกว่าคะแนนค่าเฉลี่ยร้อยละ 60 ที่ครูผู้สอนได้กำหนดไว้ 2. ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองโดยใช้เกมเป็นฐานมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.00 ซึ่งมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรม 1. ด้านระยะเวลาในการจัดที่นั่งเป็นกลุ่ม ค่อนข้างใช้เวลาและมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ในห้อง 2. นักเรียนบางคนยังขาดความกระตือรือร้นและขาดความร่วมมือในการทำกิจกรรมกลุ่ม